สวัสดีครับทุกคน
มีดวงจันทร์ดวงเดียว
หนู
มันน่าเหงาไหมพี่
Hi guys, how are you? มันจางไง The Earth มันจางไง
ถ้าวางดวงจันทร์เพิ่ม ดวงจันทร์ดวงแรกก็หมดความหมายสิพี่
เริ่ม รับ request จ้ะหนู
โอ้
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 หนู
ช่วยด้วย เออกดผิด
หนูเป็นอะไรเอ่ย
โอ้
เป็นบ้าอะไรหรอ
โอ้หน้าแดง กดผิด
เอ้า จะกดปฏิเสธเหรอ
ใช่ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไม่ทันแล้วแหละ
ไม่ทันเหรอโอ้ยขอโทษครับ โอ้ย โอ้ยขอโทษครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผม โอ้ย ไม่ได้เลย
หนู ผมฉันก็ไม่ได้เลยเหมือนกัน ผมฉันก็ไม่ได้เลย เหมือนมาจากเรื่องนางทาสแบบผม
โอ้ย โอ้ย โอ้ยแย่แย่คนไหนก็แย่เดี๋ยวขอเพิ่มไฟก่อน
หนูทำ ใส่ฟิลเตอร์แล้วก็ให้มันเหลือแค่ครึ่งเดียวแค่นี้หนู
จริงเหรอ ขายฟิลเตอร์ให้เหลือครึ่งเดียวนะฮะ
หนู เรียก mixxiw มาซิเมื่อตะกี้นางโทรหาฉันน่ะ
เอาเหรอ
แล้วนาง
ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
แล้วฉันก็คุย กับนางแป๊บหนึ่งแล้วฉันก็แบบแม่โทรมา แล้วโทรกลับไปนางก็ไม่ได้รับ
เอาเหรอ
หนูเรียกมันมาสิ
เรียกยังไงอ่ะ
ตะโกนมิกซ์
ซิลเขาอยู่บ้านเขาเซ่
อ้าวเขาไม่ได้อยู่ว่าเดียวกันเหรอโอ้
ระวังตัวไว้ให้ดีนะ โอ้ยแย่ขนาดใส่ฟิลเตอร์
Where is Mix? I don't know.
เอ อ
I want Earth invite Mix.
แต่ว่า
เธอ invite น้องเร็ว
มิกน่าจะดูที่พินัยกรรมอยู่หรือเปล่านะวันนี้
โอ้นี่สิเธอมิกชวนไปดูหนังบ้านมันแต่ว่า มันถ่ายรูปบ้านมันส่งมาให้ดูตอนนี้
ทำไมหรอเป็นไงบ้าง
ฉันไม่ได้อยากจะพูดไม่ได้ว่านะคะทุกคน แต่ว่า มันคือ อื้อหือ มันคือถุงเท้าเกลื่อนเต็มห้องอ่ะฉันงงมาก
ว่าแค่ห้องเดียวหรือเปล่า
บ้านคน บ้านคนหรือของเก็บบ้านคนหรือห้องเก็บของ
เขาก็ทำงานหนักไงก็อยากจะ
โอ้
ปล่อยปละละเลยไปบ้าง
เหมือนบ้านเธอเหรอ
โอ้ตอนนี้บ้านก็รกไม่ต่างค่ะ
หนูบ้านหนูอ่ะเขาว่าแบบ เป็นคนรวยนะ
โอ้สาธุ
หนูเร็วเอา mixxiw เข้ามา
โอ้ย แย่
ผมไม่ได้ใช่ไหมผมฉันก็ไม่ได้
<laughs>
ตลกมาก ตลกมาก จะกดปฏิเสธแต่ว่ากดเผลอรับปะ
ใช่ โอ้ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยทำใหม่
ใช่ทุกคนเอ๊ะแต่สีผมเอิร์ธสวยนะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมฮะ L'Oreal ป่ะ
L'Oreal Paris
นั่นไงกะแล้วเพราะ L'Oreal เขาแพง
อืม
แบบใครทำก็ดูแพงขนาดทรงผมไม่ได้จับยังดูแพงเลย
ตกใจเหมือนกันนะตะกี้นี้
ฉันตกใจตัวเองมากกว่าคือฉันแค่แบบ ไลฟ์ เข้ามาไลฟ์แบบมาแล้วเดี๋ยวก็จะไป
เออเหมือนกันเดี๋ยวไปดูซีรีส์พินัยกรรมกามเทพต่อแล้วนะ
อุ้ยซีรีส์พินัยกรรมต่างประเทศเห็นว่ากำลังเข้มข้นมากเลยใช่ไหมครับ
ช่อง GMM 25 EP 4แล้วครับ
จริงป่ะเดี๋ยวนะ
จริง
มันฉายแล้วนี่ตอนนี้มันฉายอยู่ปะ
เดี๋ยวเอางี้ไหมเอางี้ไหมเรามา อ่ะฉายอยู่ฉายอยู่ฉายอยู่
React
on air อยู่
React มาเรามา react พินัยกรรมกามเทพมา
อืม <laughs> ได้
โอ้ ฉันเปิดมาเจอนี้
เดี๋ยวก่อน
ฉันเปิดมาเจอนี้ mixxiw ไปเลยเอ่ย
อ๋อกำลังขอความช่วยเหลือ ครับ
อ๋อ
เออหลังจากดมกำยานไงแล้วก็ไปเต้น แบบเพ้อๆอยู่
อ๋อเขาจำได้แล้ว
ที่ใดที่หนึ่งอะไรนี้อันนี้เพิ่งรู้ตัวได้ว่าตัวเองแบบมึนก็เลยเดินมา
อ๋อนางโดนกำยานใช่ไหม
กำยานใช่
นางขอความช่วยเหลือเหรอ
ใช่
นางน่าจะเมื่อยนะท่าเนี้ยโอ้ ลม
เออ
เฮ้ยเธอมาถูกจังหวะนะหนักนะทำจริงฉากนี้
รู้ เออ ไม่หนักเท่าอุ้มนะ
โอ้หนูโอ้
โอ้อุ้มแบบ
หนูบูลลี่เหรอ
หลังพังไม่ได้บูลลี่เรื่องจริงมันคือ fact
อ๋อมันคือ fact เหรอ ฉันใส่ฟิลเตอร์ให้ซิลก่อน
ใช่ เอ้าผู้ชายอุ้มผู้ชายอ่ะคิดว่าไงก็น่าจะ
ก็น่าจะหนักอยู่ปะ
หลัง ใช่
เราใส่
แต่ล่าสุดแต่ล่าสุด ไอ้เนี่ยนะดีขึ้นแล้วนะหมายถึงว่า
อยู่ใน ทุกคนครับช่วยเอิร์ธด้วยตอนนี้เอิร์ธอยู่ในนรก
<laughs> ช่วยด้วยตอนนี้นรกจริงเรากินหัวแล้วเนี่ย
นรกกินหัวแล้วฮะทั้งเอิร์ธทั้งมิกเลย หนูฟิลเตอร์นี้มันเลิศนะ
เอ้ย
มันเลิศนะโอ้ ส่องอะไรมันก็แบบ ไฟไหม้หมดเลยนะ
แสดงว่าแสดงว่า
โอ้เขากอดกันแล้วเขา hot เวอร์ เขา hot
แสดงว่าบ้านคุกีเป็นนรกอยู่ตอนนี้
พักค่ะไปแล้วบูลลี่บ้านครู อุ้ยแต่น่ารักนะอันนี้น่ารักฟิลเตอร์โอ้
เออฟิลเตอร์
อันนี้เป็นเขาควาง bad bad
เออ ได้อยู่
หนักนะฉากนี้หนักนิดนึง
หนักหน่อยอันนี้ไม่หนักไม่หนักช็อตนี้ไม่ได้อุ้ม แค่พยุงตัว
อ๋อไม่รู้ แต่แค่ประคองก็น่าจะเหนื่อยแล้วปะ
เออ คุกีเดี๋ยวจะฟาด
โอ้
ฟาดเลยนะ
หนูเรียก mixxiw เข้ามาเร็ว
ขอให้พระเจ้าลงโทษแกอย่างหนัก
หนูกินนิดเดียวแล้วไม่หามหรือเปล่า
คืออะไรหรออันนี้คืออะไรหรอ
เอ้าเธอไม่ได้ดูคลิปที่ฉันส่งให้หรอ
ส่งมาทางไหน
ในกลุ่มไลน์อ่ะ
โอ้เออนอนทั้งวันเลยอ่ะ
ไม่เธอมันต้องดูนะแจนเฮยังตอบมาเลยคือ
จริงเหรอ
มันเป็นคลิปที่ต่อไปนี้ถ้าเกิดใครกินเราไม่จ่ายอ่ะ เราจะมีศัพท์เรียกใหม่ให้ไปดูคลิปในกลุ่มซะ
โอเคได้นะเออจ่ายตลอดนะแต่แค่จ่ายช้า
โอ้หนูจ่ายช้าแหละเนาะ ว่าไปเรายังไม่ได้จ่ายค่าไอ้นี่ mixxiw เลยนะไหตี้เหลาหนู
อ๋อเออจ่ายเรียบร้อยแล้วจ่ายเป็นค่าน้ำมันนะ
หนูเอาอะไรมาจ่ายเอ่ยตอนไหน
ตอนไอ้นี่เออเติมน้ำมันรถให้นะให้เขา
จริงปะเนี่ยหนูคือคนรวยไม่ไหวแล้วปะ
ใช่
คือถ้าเกิดเราเป็นคนรวยจริงเราจะ
ก็
โอ้โห
<laughs> นรกอยู่บนหัวเธอค่ะตอนเนี้ย
กลับมาหน้าใสแล้วนี่ไม่ได้ฟิลเตอร์เลยนะเนี่ยโอ้ดูสิ ดูสิไม่ได้ฟิลเตอร์เลย
เพราะเธอแหละเธอใช้
โอ้ดูสิ
Glycolic Bright Serum ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช้ Glycolic Bright Serum แล้วก็ hyaluronic acid serum
อ่า
ของ L'Oreal คือเขาใช้ดีจริง
โอเค โอเคฉัน
ใช้แล้วแบบหน้าปัง
ไปบ้านเธอแล้วเธอเห็นแบบตอนนี้เธอตอนแรกอ่ะบอกตัวว่าอันนี้ไม่ได้ขายของอีกแล้วอ่ะมันเป็นเล่าประสบการณ์นิดนึง
จริงๆอันนี้เรื่องจริง
ฉันเข้าไปบ้านเธอตอนแรกเธอใช้อีกแบรนด์หนึ่งก็โอเค
ฮะ
ก็ไม่ได้ก็แบบผ่านไปแต่กลับมาอีกครั้งหนึ่งเธอใช้งงมากเธอใช้แต่ของ L'Oreal
ใช้แต่ของ L'Oreal เพราะว่า
มันใครใครป้ายยาเธออันนี้ฉันงงมาก
ไม่คือตอนนั้นนะที่ใช้ L'Oreal เพราะว่าไปซื้อ สอนปอน
อ่า
แล้วคือ
อ่า
ปอนแล้วคือเราต้องอ่านสรรพคุณของเขาใช่ไหมฮะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันจะเลิศไปป่ะสรรพคุณมันเลิศมากนะเขาบอกว่ารอยแผลเป็นอะไรต่างๆเงี้ย5 ปีหายได้ภายใน2 สัปดาห์เราก็แบบเฮ้ย โอ้ สักหน่อยดีกว่าหลังจากนั้นปอนไลฟ์ปุ๊บก็เลยซื้อตามแล้วปรากฏว่าอะไรนี่คือมาสมุย เราก็เอาข้าวของมาไม่เยอะนะฮะแต่ของที่เราต้องติดมาคืออะไร
เออ ช่วยใช้จริงอ่ะเออ
นี่พกมาจริงๆนะนี่คืออยู่สมุยนะฮะ เนี่ยคือพกอะไร
รู้สึกว่า Glycolic Bright Serum 1 ขวด
Glycolic Bright แล้วก็พก L'Oreal Glycolic Bright
L'Oreal Glycolic Bright Day Cream Night Cream ใช่ไหมนะ
อันนี้คือทากลางวันอันนี้เป็นครีมทากลางวันแล้วอันนี้เป็นGlycolic Bright Glowing Cream อันนี้เอาไว้ทาอะไร
กลางคืนกลางคืน
ทากลางคืน
แล้วเห็นอะไรอ่ะใส่ ไอ้นี่ essence อะใช่ไหมที่ผม
ใช่ฮะ แล้วก็อ๋อใช่ Essence โอ้นี่เราใช้แต่ L'Oreal นะ
เออตกใจเหมือนกันตอนแรกคิดว่าเอ๊ะ มันยังไงมันขายของหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าอ่ะอุดหนุนลูกศิษย์อะไรอย่างงี้อุดหนุนคนที่ไปไลฟ์อะไรเงี้ย
ใช่ คือจุดเริ่มต้นอ่ะคือจริงๆอ่ะใช้
นี่แบบ
L'Oreal อยู่แล้วฮะแต่ว่า
อุ้ย
ไอเซตเนี้ยที่ใช้นะคืออุดหนุนพอรู้สึกแล้วเธอฉันจะบอกอะไรให้ เธอดูมือฉันอะนี่คือมือที่ผ่านการอะไรฮะ ผ่านกันตกมอไซค์มาซึ่งจะบอกว่าทาครีม
นึกว่าผ่านการตีแม่
หนูเป็นไรเอ่ยใครเขาจะไปตีพ่อตีแม่เป็นไรเอ่ย นี่ มืออันนี้นะครับทุกคนคือครูตกมอไซค์มา จะบอกว่าทาอีครีมแผลเป็นน่ะ ไม่ค่อยหายแต่ทาอี glycolic อ่ะหาย
จริงเหรอ
แล้วเธอรู้ไหมว่าคือทีแรกฉันคิดว่าไอครีม glycolic มันเอารอยดำที่มือไม่อยู่คนที่บอกฉันคือใครรู้ป่ะ
ใคร
หมอจิมบอกฉันบอกว่าพี่กิน พี่กินทาเลยเพราะมันมี glycolic 1% เนี่ยแบบทาเลยอย่าดูถูกนะ1%เนี่ยฉันบอกหรอวะแต่ว่าไอ้ 1%นั่นแหละเขาเอาไปทาหน้าป่ะวะหน้ามันบอบบางใช่ไหมมันจะเอามืออยู่ได้ไง จิมก็บอกว่าพี่กินลองทาดูฉันก็เลยอ่านงั้นก็เลยลองทา หนู
ดีขึ้นเลยเหรอ
ก็เนี่ยเหลือรอยอยู่นิดหน่อยเห็นปะอันนี้คือมันเป็นรอยแผลที่แบบว่า
อืม
ตกมอไซค์มาจำได้ป่ะตอนที่ตกมอไซค์มันเป็นแผลเยอะมากอ่ะ
จำได้แต่ขอคำก่อน
<laughs> ทุกคนฮะตอนครูตกมอไซค์มีคนโทรมาแล้วไม่แสดงความเป็นห่วงไม่ใดๆเลยโทรมาแล้วก็ขำขำเป็นนาทีจนเราแบบแล้วโอ๊ะ เขาเป็นไรอย่างเงี้ย
ไม่
<laughs> เป็นบ้า
กินตกมอไซค์ แล้วเสื้อขาดหมดเลยอะ
<laughs> ทำไม นิสัยแบบนี้
ไม่น่า
ฉะนั้น เธอเป็น Friends of L'Oreal ใช่ไหม
<laughs> เอ้ยรู้สึกดีใจรู้สึกดีใจแทน
ฉันเป็นอะไรดีวะ
L'Oreal เพราะว่า
ใช่ไหม
คือแบบคนรอบตัว ใช้ L'Oreal เยอะมาก
ใช้ดีจริงๆแล้วก็ไม่ได้แค่ว่ามา โฆษณาอะไรเพราะไม่ได้เงินนะฮะทุกคนครูโฆษณาไปครูไม่ได้เงินนะฮะ แต่ว่านี่ก็คือของดี
แต่ได้ไง เดี๋ยวถ้าหมดแล้วมาบอกที่เอิร์ธ
ได้ใจ อุ๊ย
เดี๋ยวเอิร์ธเอาไปให้เพราะว่าเอิร์ธซื้อตุนมาเต็มว่า ตอนไลฟ์ช่วยเขาเออ
อ๋อใช่ เธอเป็นศิลปินที่น่ารักนะเธอซื้อตุนใช่เธอต้องให้ฉันเพราะว่าถ้าเกิดเธอเก็บไว้นานๆน่ะ
ทำไม
เดี๋ยวมันไม่ดี
อืม
แบบกว่าจะใช้หมดเพราะว่าอะไรเอิร์ธของเขาวันนิดเดียวอ่ะใช้ได้หลายเดือนนะหนู
ใช่ใช่เออใช่เช้าเย็นอ่ะมันก็เนี่ย
ใช่ใช้เช้าเย็นอ่ะ 2-3 เดือนนะซึ่งแบบ
อืม
โอ้โหกว่าเธอจะไปใช้หมดโอ้ โอ้ มา ฉัน
ได้ครับ ยังไงแยกย้าย
แยกมา mixxiw ยังไม่โผล่มาเลยอ่ะ
เออมิกน่าจะทำอะไรอยู่หรือเปล่า โอ้แย่เออ โอ้อะ โอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับคุณกีนเดี๋ยวนัดไปที่บ้านดูนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ฉันไปก่อนให้เธออยู่ bye bye แฟนคลับไปดีกว่า
ยังไงอ่ะ
ไม่รู้ฉันไปก่อนดีกว่า
ไปก่อนอะไร
เพราะว่านี่มันมีแต่แฟนคลับเธอฉันไปก่อนนะทุกคนครับครูกรีนไปก่อนนะฮะ
ไปพร้อมกัน
อ๋อเหรอไปพร้อมกันเหรอ
ได้ครับไปพร้อมกันก็ได้
โอเค
ครับก็อย่าลืมนะอย่าลืมวันนี้เนี่ยจะไปดูแล้วครับพินัยกรรมกามเทพนะพี่กินดูด้วย
bye bye นะเดี๋ยวไปดู เนี่ยเดี๋ยวไปดูต่อก่อนนะฮะนี่คือดูอยู่สนุกมาก
โอเค
เป็นไรเอ่ยโอ้แจนเป็นไรเอ่ย
แจนเป็นรอบเดือนกองก็เลยไปช่วย
เดี๋ยว จริงป่ะ
เจง
อ่ะก็ขอลาไปเลยนะฮะ
นรกอยู่ข้างๆตัวคุณละกิน
โอเคครับบ๊ายบายนะหนู
บ๊ายบายครับครับ
บ๊ายจ้ะ
<laughs>